มันมันมันบ่ผิดนะครับ
อ
ถ้าเอาไปื
ม
ถ้าลูกถ้าแบบว่า เอฟ ซี หรือผู้ใดเอาไปเล่นนั่นคือได้นะครับ ได้ได้ได้แค่นี้แหละครับ มันได้ได้ได้แท้
มันเป็นสูตรตลอดชีพหรือว่าต้องงวดต่องวดครับพ่อ
มัน มันมันงวดต้นงวดเลยครับ มันมันคำนวณ
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางนะครับของเซียนเลี้ยงควายนะครับเมื่อกี้คุณพ่อโทรมานะครับคุณโทรมาด่วนเลยบอกว่าเรียกคุณพ่อเข้านะฮะแต่ว่าทางช่องไม่ได้ลงเนาะเพราะว่าตอนออกช่องมันไม่มีตัวเลขที่คุณพ่อมีสองแปดกับหกเจ็ดมันมันไม่มีเนาะแต่ว่าคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อได้ส่งมาในช่องนะครับส่งส่งมาส่วนตัวนะครับแต่ทางแอดมินไม่ได้ดูนะฮะเพราะว่ามันก็มีหลายอาจารย์เนาะก็เลยดูไม่ทั่วถึงนะครับผมอ่าคุณพ่อบอกว่าก็อยากจะแก้แก้มือใหม่นะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เอฟ ซี ครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังตามเซียนเลี้ยงควายอยู่ก็แคปหน้าจอไว้นะครับวันนี้คุณพ่อจะปล่อยต่องวดนะครับเป็นชุดบนอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปฟังจากคุณพ่อเองดีกว่านะครับเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม
ครับโอ้เลี้ยงเลี้ยงควายให้เขาหรอครับ
โอ้เอ้างวดงวดเมื่อกี้หลุดนะพ่อเนาะทำไมมันหลุดฮะ
มันมันมันสามตัวมันหลุดดิหัวหน้า
ครับ
แต่แต่ว่าสองสองตัวบ่หลุดดิครับ ที่ที่ตัวครบนะครับ
มันที่ที่ที่พ่อให้ผมมาแล้วมันไม่มีไหมพ่อ
ที่ที่ที่ตัวเต็มมีที่หัวหน้ามีทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
พ่อแล้วพ่อไม่ได้ให้ผมมาไหม
เนี่ย
ครับไม่ได้ให้เด้
อยู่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 ในในไลน์ไหมครับ
ไม่วันแล้วแล้วแล้ววันที่ออกคลิปไม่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 ได้ออกเนาะพ่ออ๋อพ่อพ่อส่งส่วนตัวใช่ไหมผมไม่ได้เปิดดูเลยพ่อ
ที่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 ส่งให้ให้ให้หัวหน้าในไลน์ไหมครับ
โอ้พ่อพ่อส่งมาวันไหนเอ่ย
ผมส่งวันนี้มันก่อนออกตั้งหลายวันนะครับ
โอ
มันมีครบเลยเด้ครับ
้ อื
มัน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 บนล่างนะครับ
ม
บนก็เป็นบนนะล่างก็เป็นล่างนะครับถูกตัวเลยนะครับ ผมว่า
มันมันมีกี่หางพ่อแล้วผมไม่ได้ดูนะต้องขออภัยด้วยพ่อ
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังผมผมบ่ได้ว่าหยังเลยครับ
อ่าอ่าอ่า
ผมว่ามันเข้าอยู่แต่ว่าผมก็บ่ได้บ่ได้ว่าบ่ได้ไปว่าโทษอีหยังหรอกครับ
ครับผมครับผม
แต่แต่แล้วลองลองลองดูด้วยครับเด้อที่ที่ผมส่งให้ไปน่ะ
อ๋อมันเข้าอยู่เหรอครับพ่อ
เข้าไหมครับ
โอ
บนเป็นบ้นเด้ครับล่างเป็นล่างเด้อสองตัวนะครับแต่ว่าสามตัวมันบ่มันบ่เข้าผมผมผมถึงได้ว่ามันมันมันเลขถ้ามันบ่ออกไอ้เก้าศูนย์หกนะครับ
พ่อ
นี่นี่อย่าอย่าอย่าว่าผมแก้ตัวนะครับ ผมว่ามันมันสิไปนี่ไหมไอ้หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหรือแปดเจ็ดหนึ่งอยู่นี่ไหมครับ
ครับครับ
ที่ผมเว้าไปไปทวนคำเว้าผมมึงเด้อมันที่ไปจังซั่นผมก็ว่าอยู่ ถ้ามันบ่มาเก้าศูนย์หกเด้ผมก็บอกอยู่ว่ามันที่ไปแบบนั้น
อืม ครับ
มันก็ไปอีหลีถ้าที่ที่มันเจ็ดหนึ่งแปดหรือว่าแปดหนึ่งเจ็ดเนี่ยมันมันเลขในในในจำนวนสามตัวครับ เลขหนึ่งก็คือเลขหกเหรอครับ
มันมัน มันออกแปดแปดหกเจ็ดพ่อกะสองแปด
ครับครับ ครับ แต่แต่แต่ว่าเลขหนึ่งอะมันคือเลขหกครับ
โอ
มันมันอ้ยู่ในครบสูตรมันครับ
ครับ
หมายถึงมันครบครบในสูตรมันครับ
อื
ถือว่าเขามาเต็มแล้วครับนี่อันนี้นี่ถือว่าเขามาครบสูตรเขาเลยครับ
ม อ๋อแต่แต่ว่าพ่อส่งให้ผมอยู่ใช่ไหม
เพียง ส่งไหมครับลองลองเบิ่งเด้อหัวหน้าเด้อ
โอ้ โอ
มัน
้
ที่ที่ที่อยู่เอ๊ะมันอยู่อยู่เอ่อเนี่ยผมผมก็ส่งบ่เป็นดอกผมให้ลูกเฮ็ดให้เนาะ
เหรอครับ
ลูกส่งที่ว่าที่ที่เขียนว่าเบิกทรัพย์นะครับ
โอ้หนูก็ไม่ได้ดูเนาะก็ก็มัน
มันมันมันจะมียี่นี่มันยี่ยี่ยี่สิบกว่าหางน่ะมั้งบนล่างครับแต่บนก็ประมาณยี่สิบกว่าหรือสามสิบนี่แหละครับ
โอ้
ผมก็บ่ได้ดู
แต่แต่
แต่ว่าล่างก็เท่าเท่ากันแหละครับไล่ๆกันแหละครับ มันมันสูตรเดียวกัน
แต่ว่าออกช่องไม่ได้ออกเนาะพ่อเนาะ
สูตรเดียวกันแต่ว่ามันเป็นสูตรล่างสูตรบนแค่นั้น
แต่ว่าออกช่องไม่ได้ออกเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่ได้ออกบ่ได้ออกบ่บ่หยังครับ ผมบ่หยังเพียงแต่เพียงแต่ว่าบ่มันผมว่าแก้ตัวเด้อผมมัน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 บ่ผิดนะครับ
อื
ถ้าเอาไป
ม
ถ้าลูกถ้าแบบว่า เอฟ ซี หรือผู้ใดเอาไปเล่นนั่นคือได้นะครับ ได้ได้ได้แค่นี้แหละครับ มันได้ได้ได้แท้
มันเป็นสูตรตลอดชีพหรือว่าต้องงวดต่องวดครับพ่อ
มัน มันมันงวดส้นงวดเลยครับ มันมันคำนวณสดเลยครับบ่มีตลอดชีพเลยครับ
โอ
แต่ว่าที่สูตรนี่สูตรนี่โอ้ยืนยืนได้เลยครับ
้
ยืนได้เลย ผมว่าผมเสียมันเลยว่าเนี่ยถ้าตีไว้สักสิบงวดเนาะโอ้ยนี่ก็เว้าไปเขาก็ที่ว่าผมคุยนะครับ
เออ
ผมผมผมเว้าตามความจริงเด้อบ่บ่เสียบ่เป็นหยังเด้อครับเด้อบ่บ่เสียบ่ต้องบ่เสียเด้อ
ครับ
บ่บ่ต้องทันเสียเด้อผมหรอก
ครับ
ผมว่า
อืม
ถ้าผมเว้าความจริงอีหลีผมเว้าความจริงอีหลี
อืม
บ่ต้องเสียผมก็ได้เบิ่งเบิ่งเลขผมซื่อก็ได้บ่บ่ต้องลงทุนหยังเลย
ครับ
เบิ่งแต่เลขผมซื่อนี่แล้วแล้วสามตัวนี่ก็สิมีให้เห็นอยู่แล้ว
ครับ
มันสิต้องมีให้เห็น เพียงแต่นี่มันก็ผมก็กอดมาจั่งซั่นเนาะมันมันเป็นที่มันผมว่ามันกอดเลยเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเลยอันนี้เพียงแต่ว่ามันมันมันตัวตัวตัวหนึ่งนี่มันมันติดมันติดเป็นหนึ่งกับหกมันแทนกันนะครับ
ครับ
มันมันเป็นในสูตรทั้งนั้นครับ
โอ้
ถ้าถ้าถ้าคนเฮ็ดสูตรก็สิรู้อยู่ครับ คนเฮ็ดสูตรนี่จังได๋ก็รู้
โอ้พ่อส่งมาให้ผมผมผมก็ไม่รู้นะพ่อก็ไม่โทรมาบอกผมก่อนว่าส่งสูตรมาให้นะ <laughs> ผมเลย
ผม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 ส่งไปให้เด้ครับ
ไม่ได้ดู
ผมว่าอยู่ในไลน์นะครับ
เออ
มันมันยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าตัวนึงถึงสามสิบตัวนี่นะคือครับประมาณนั้นแหละคือ
รอบรอบหน้าสัม
ไปเบิ่งเบิ่งเด้อครับ มันมีมีอยู่ครับ
รอบรอบหน้าสัมภาษณ์เสียงเลยพ่อจะไม่ไม่ต้องส่งมาอย่างนี้ก็ได้ครับบางทีไม่ได้เปิดดูพ่อ
ไหนครับ โอ้
ครับ
ผมผมผมก็บ่อยากเอาเสียงออกนะครับ ผมผมย้านเพิ่นแบบว่าเรารำคาญผมนะครับ
โอ้ไม่รำคาญหรอกพ่อบางคนเขาก็ชอบพ่ออยู่ แน่
<laughs> ผมผมผมก็เกรงใจเนาะเกรงใจเพิ่นคือกันแล้วผมก็ว่าผมก็บ่อยากส่งไปว่าย้านแบบเพิ่นมาเสียเงินย้อนผมจังซี้นะครับค่าพระตอกพระตู้ค่าหมากค่าผู้เพิ่นแต่ว่าผมว่ามั่นใจอยู่ของผมนี่ผมบ่ได้หลอกล่อดอกครับ
อืม ครับ แต่ว่าก็ถูกมากี่งวดแล้วเนี่ยพ่อ
เออผมผมบ่อยากว่าหลายดอกครับหัวหน้ามันมันจั่งใดก็ถูกนะครับสูตรนี้มันจั่งใดก็สูตรเลย
ฮะ
มันเป็นสูตรที่แบบว่าผมว่ามันเป็นอมอมตะได้เดะครับ มันเป็น มันบ่แม่นสูตรที่แบบ ผมเล่นสูตรหลายเนาะครับ ผมผมบ่ดีคือผมทิ้งเลยนะครับ
อื
อันนี้มันเป็นสูตรแบบ
ม
อืม แต่ว่ามันสูตรสูตรมันต้องเฮ็ดทำความคำนวณสดเดะครับงวดไหนออกค่อยเฮ็ดได้เดะครับ
แล้วแล้วพ่อจะคำนวณวันไหนครับพ่อครับ
นี่นี่นี่ผมก็คำนวณอยู่ เดี๋ยวผมสิส่งไปให้เบิ่งเด้อ
ฮะ
อย่างนั้นก็อีกจักมื้อมื้อสองมื้อเดี๋ยวผมสิส่งแล้วถ้าส่งเป็นตัวเลขไปให้เบิ่งก่อนก็ได้
อ๋อครับ
แล้วผม ถ้าถ้าสิเอาเสียงผมก็จั่งเอาเสียงก็ได้
ได้นะพ่อเนาะ
ครับ
เออพ่อพ่อต้องบอกก่อนที่ว่าพ่อส่งมา เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครนะมันมีหลายเจ้าที่ส่งมาให้ครับพ่อครับ
ของของของผมที่ที่ที่ลูกเขาพิมพ์ไปว่าไอ้คนคนคนเลี้ยงควายนะครับ
คนเลี้ยงควายใช่ไหมครับ
ครับ
อืมก็มีหลายอาจารย์ไงครับ
อยู่อยู่อยู่กับไอ้
เออ
อยู่กับไอ้อืมผมก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะลูกเฮ็ดให้เนาะ
ครับผมครับผม
ผมเบิ่งว่าเป็นเป็นลายของเบิกทรัพย์ เขียนว่าเบิกทรัพย์นี่แหละครับ
อืม
มันมันจะมีทั้ง ไอ้สามตัวด้วยครับสามสามตัวมีจักหางดอกมี มีอยู่หกเจ็ดหางแหละคืออะไรแบบ
จังใดก็ถูก <laughs> โอ้ขอขอขอแก้มือพ่อเพราะว่างวดงวดเมื่อกี้มันเวลาออกช่องแล้วมันมันแล้วมันไม่เข้านะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับครับบ่เป็นหยังนี่นี่เดี๋ยวผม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 เกิดบ่อยากไปนี่แหละผม <laughs> ขอเสียงผมอยากเอาเสียงออก
ไม่ไม่เป็นไรถ้า ไม่ไม่
น้อยเดี๋ยวว่าโอ้ได้ยินเสียงโอ้ยขี้คุยมาแล้วผมมาสิโอ้ย
<laughs>
ผมผมหัวหน้า
คือถ้าเกิดเราบอกทุกตัวอย่างเงี้ยพ่อแล้วก็มันเราไม่เป็นไรพ่ออืม
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ถูกนี่มีสูงมากเลยครับมีสูงมากเลย เป็นความจริงมากเลยเด้
เออ
เรื่องเรื่องเอ้ยถ้าว่าได้เงินนี่โอ้ยผมผมก็ยอมลงไป
เออ
มันทุกงวดอะครับทุกงวดอะผมก็บ่อยากว่าไปหลายปานนั้นเนาะ
อ
โอืกาสถูกมันเอาเอาตั้งที่ซะเอามันเลยครึ่งเลยครับไปครับไปตีไปสิบงวดนี่มันเลยหาไปเลยหาขึ้นละบ่มีต่ำกว่าหากันแล้วกัน
ม สูตรไหนพ่อสูตรตลอดชีพนี่วะ
บ่บ่แม่นครับบ่แม่นครับ
เอาสูตรเราสูตรตลอดชีพนี่ไม่เปิดเผยเหรอพ่อ
อันอันนั้นอันนั้นหัวหน้าบ่ต้องเว้าถึงครับ อันสูตรตลอดชีพบ่ต้องเว้าถึงดอกนี่ผมผมมีหลายสูตรครับนี่ผมสูตรสูตรที่ให้มันเข้านะครับ มันเข้าขอให้มันเข้าในงวดงวดนั้นๆครับ
โอ้อยากได้แต่สูตรตลอดชีพเลยเหรอพ่อ
เฮ้ยหัวหน้าผมว่ามันบ่จำเป็นดอกหัวหน้าอันนี้ก็เข้าหัวหน้าเอ้ยมันแฮ
<laughs> อ๋ออันนี้ อันอันอันนี้ก็เข้าเหรอพ่อ
<laughs> อันนี้ตรงเป้านี่ครับ
โอ้ อ
ให้มันตรงเป้าตรงเป้านี่ครับ
ืม ครับ
ตรงแต่ละงวดนี่นี่ผมเรียก
ตรง อื
แต่ว่าผมสิเฮ็ดหาวิธีว่าให้มันตัดหน่อยตัวลงนะครับสามตัวนี่
ม ครับ
แต่ว่างวดนี้มันแค่เลขหน่อยๆตัวนึงเลยครับ
ก็คือไม่ให้พลาดเลยใช่ไหมพ่อ
เลขนี่เป็นหน่อยๆตัวครับนะครับ
งวดนี้จะไม่ให้พลาดเลยเนาะ
ผมก็บ่อยากให้พลาดจังหวดหรอกครับ <laughs> แล้วแต่ดวงนะครับ <laughs> มันขึ้นอยู่กับดวงอีหลีเด้อหัวหน้าเลขนี่
เอ้าพ่องวด งวดนี้วิ่งตัวไหนพ่อ เด่นเด่นเนี่ย เอาวิ่งก่อนก็ได้พ่อ
อืมมัน มัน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 มีแบบนี้เด้อหัวหน้า
ครับ
มันบ่มันผมบ่ทำเป็นวิ่งเด้อผมมันสิทำเป็นเข้าสูตรเลยเด้ผมส่วนมากของผมนี่
มีเด่นไหมพ่อ เอามีมีมีเด่นสักตัวไหม
เด่นก็มีแปดกับสองเหรอครับนี่
สองตัว
ผมว่าต้องมาให้เห็นน่ะมันมาจังซั่นเลยครับงวดนี้
แปดกับสอง
ครับ
อืม แต่ว่าแต่ว่าพ่อจะปล่อยสูตรคืออีกอีกสองวันใช่ไหมพ่อ
เอาเอาอีกสองวันดิครับมันน่าจะเอาอยู่ติครับ
เอาเอาเหมือนเดิมเลยพ่อมันมันมันมีเข้ามีหลุดนะครับผม ผมยังไม่ได้กลับไปดูสูตรพ่ออยู่ ที่พ่อส่งให้ผมนะ
หัวหน้า ไปเบิ่งเด้อไปเบิ่งเด้อ
ครับ
ผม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 บ่ได้บ่ได้คุยหรอกหัวหน้าไปเบิ่งโลดแม่นบ่ลงก็บ่เป็นหยังเอาเอาต้องผมเบิ่งเบิ่งซื้อไว้เบิ่งซื้อก็ได้บ่ต้องให้คนอื่นเห็นก็ได้
อ่า ครับ ครับ
ว่ามันสิว่ามันสิจริงคือผมบ่บ่แค่นั้นน่ะ
อ่า
ผมผมบ่คุยหรอกหัวหน้าผมผมบ่คุยบ่คุยผมย้านเป็นบาป
อืม
สงสารเพิ่นกันเพิ่นเสียเงินนำผมผมสงสารเพิ่นแต่ว่ามันมันเป็นไปได้อีหลี
แต่ว่าก็เข้าแต่ แต่ว่าก็เข้าอยู่
เข้าครับแต่ว่ามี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 เข้ามีหลุดเด้อครับแต่ว่างวดที่แล้วมันเข้าเด้อครับ สองตัวล่างสองตัวบนนะครับสองตัวเด้ครับ บ่ได้ว่าสามตัวสามตัวมันสามตัวนี่สูตรมันเข้าอยู่เพียงแต่ว่า
อืม
ตัวตัวแทนตัวเกิดผมปีนกลับนะครับ
ครับ
ถ้าไล่ไล่ ผมเอาตัดออกครับบ่ซื้อซะ
โอ้
ตัวนั้นน่ะผมตัดออกเพราะผมว่ามันนี่แหละผมว่ามันสูตรมันเข้าแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมสิจับมาให้ให้เห็นนี่มันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เป็นตัวถือหรือตัวผิดนี่นะครับอย่างผมจับตัวผิดนี่นี่เขา
อื
นี่แบบนี่แบบนี้แหละครับดีแบบ
ม
สองตัวนี่ละ
ครับ
ถ้าคน ผู้เก่งนี่นะครับ คนเก่งๆกว่าผมนี่หลายนะครับ
ครับผม
เพิ่นอาจจะไปเห็นเลขนี่เพิ่นอาจจะถูกทุกงวดก็ได้นี่ถ้าเห็นเลขในนี่ มันถูกอีหลีเด้ครับตามสูตรมันถูกอีหลี
อื
เพียงแต่ผมนี่สิจับสิลอกออกมาดึงให้
ม เดี๋ยว
เอามาให้ พี่น้องซื้อนี่
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าพ่อพูดออกกล้องเลยได้ไหมพ่อ
มันอาจสิ
ไม่ไม่ต้องส่งให้ผมก็ได้
ฮะ
ให้ให้พูดออกกล้องเลยได้ไหม เขาเขาจะได้ได้ยินด้วยกันไหมพ่อ เนาะ
จังซั่นก็ได้ครับผมผมก็ย้านแต่คนว่าโอ้ยมันขี้คุยแท
เนาะเอางั้นดีกว่า ไม่ไม่ไม่แน้วแนวทางมันมีมันมันมีเข้ามีหลุดนะพ่อให้ให้คนที่ชอบ
อย่างนั้นครับ
ถ้าเกิดคนเขาไม่ชอบเขาเขาก็ดูเพื่อความบันเทิงแหละพ่อ
ครับ
ครับแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อ
แต่ว่าผมผมรับรองว่าบ่ผิดหวังเด้อหัวหน้า
พ่อ
ผมว่าเพิ่นที่โอกาสถึงนี่มีมีสูงกว่าผิดนะครับ
อื
เพราะว่าผมบ่ได้เอาหลัก
ม คำนวณไว้แล้วใช่ไหมครับพ่อ
ครับนี่ผมนี่ผมคำนวณไว้แล้วแต่ว่าผมยังบ่ได้ตัดชัดเจนเด้ครับ
มันมันมีกี่หางพ่อ
มันมีอยู่ มันมันบ่หลายหางนะครับงวดนี้
เป็นเป็นชุดเด่นเหรอครับผม
ครับชุดชุดที่นี่น่ะ
มีมีตัวไหนบ้างครับพ่อ
แปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดเก้า
แปดเก้า
แปดสี่
แปดสี่
แปดห้าแปดหกนี่ครับ
แปดห้า
มีอยู่แค่นี้ครับ
แปด
ที่ที่มีแปดครับ
หก แล้วแล้วตัวไหนอีกพ่อมีเด็ดเด็ดสองใช่ไหมทีนี้
ครับ ครับสอง
สองมีตัวไหนบ้างครับพ่อ
สองหก
สองหก
สองสี่
สองสี่
สองห้า
สองห้า
สองศูนย์
สองศูนย์
สองหนึ่งสองเก้าครับ
สองหนึ่ง สองเก้า
ครับมีอยู่แค่นี้ครับ
อันนี้คือบนใช่ไหมพ่อ
ครับบนด้วยครับนี่บนด้วยครับ
อ
บ่ต้อืงบ่ต้องไปลงล่างเลยครับลงล่างต่างหากเลขเลขล่างกับเลขต่างหาก
ม แต่กลับด้วยเนาะ
นะครับ
แต่กลับด้วย
ครับครับต้องกลับนะครับ แต่กลับมันมันเป็นเลขกลับแค่นั้นแหละผมว่า
โอ้
แต่ว่าเฮาเฮาเฮาบ่ต้องไปเกี่ยวกับล่างเลย อยู่แต่บนเลยครับ
อืมครับผมอันนี้อันนี้บนนะครับ
ครับแต่บนก็คือบนล่างก็คือล่างแค่นั้นแค่อาจจะเป็นแค่กลับตัวแค่นั้นครับ
เดี๋ยว ครับแต่ส่วนชุดล่างนี่ให้พ่อคำนวณให้มันชัวร์ๆก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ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 
เดี๋ยวจะโทรสัมภาษณ์พ่ออีกทีนึงนะครับผม
ครับผมครับผม
เอาก่อนก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อนะครับสำหรับแนวทางนะครับเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับคุณพ่อครับ
ครับผมครับผม ครับผมครับครับ
ครับอันนี้ก็เป็น แนวทางนะครับเนาะเป็นแนวทาง ของเซียนเลี้ยงควายนะครับ